Hello my friends, welcome to MadamLinOrganicFarmatSiSaKet Channel วันนี้มาดูหลังบ้านนะคะ ช่วงเวลาบ่าย 2นะคะ 51 นาทีนะคะ เรามาดูกันนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ตรงข้อมูลข่าวสารที่ YouTube ส่งมาให้ยูทูบเบอร์แต่ละท่านนะคะ นี่ค่ะ เราต้องพยายามหมั่นดูนะคะ ว่ามีอะไรใหม่ๆเนาะ ตอนนี้ YouTube ส่งมาให้บอกงี้ค่ะ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการชีวิตในหนึ่งวัน ในวันที่ 25 กรกฎาคม ถ่ายทำชีวิตของคุณในวันที่ 25 กรกฎาคม เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสารคดีประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับชีวิตในหนึ่งวัน บนโลกซึ่งผลิตโดย Ridley Scott และเจ้าของรางวัล Academy Award อย่าง Kevin McDonald นะคะ เราไปดูข้อมูลเพิ่มเติมและร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการนี้กันเลยนะคะ คลิกเข้าไปนะคะ นี่ไง Life in a Day นะคะ July 25th นะคะ ก็คือวันที่ 25 กรกฎาคม Film Your Day ก็คือถ่ายทำนะทำคลิปวิดีโอของตัวคุณเองนะคะ แล้วก็แบ่งปัน Share Your Story นะคะ แบ่งปันเรื่องราวของคุณนะคะ เขาบอกว่า on July 25 หรือ 25th นะคะ 2020 ในวันที่ 25 กรกฎาคม ปี 2563 เรานะคะ Film your day and you may become part of historic global documentary produced by Ridley Scott, directed by Kevin McDonald and filmed by you. Get ready to take part นะคะ ก็คือในวันที่ 25 นี้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ พี่น้องชาวช่อง YouTube ทั้งหลายนะคะ ที่ทำช่องเปิดสร้างรายได้เนาะมาร่วมกันถ่ายทำนะคะ อัดวิดีโอนะคะ กิจวัตรประจำวันของคุณเองนะคะ เรื่องราวของคุณในวันที่ 25 ดังกล่าวนะคะ แล้วมาถ่ายทอดนะคะ ผ่านช่องทาง YouTube ในช่องของท่านนะคะ เอาล่ะเรามา scroll ดูนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะ เอานะคะ Take part นะคะ เข้าร่วมนะคะ การเข้าร่วม ในการเข้าร่วมนะคะ Life in a Day ก็คือชีวิตในหนึ่งวัน Take part เข้าร่วมนะคะ Taking part is simple การเข้าร่วมนี่ง่ายมาก ในวันที่ 25 นี้นะคะ Grab your camera จับมือถือของคุณ or smartphone หรือมือ กล้องนะคะ กล้องถ่ายรูปหรือมือถือนะคะ or smartphone and film your day นะคะ ก็คือวันที่ 25 นี้เข้าร่วมกับพวกเรานี้ได้ง่ายมากเลยนะคะ เพียงแค่นำกล้องของท่านนะคะ และมือถือนะคะ หรือมือถือนะคะ เข้ามาถ่ายทำเรื่องราวของตัวเองนะคะ You might record a typical day นะคะ ซึ่งก็อาจจะบันทึกในระหว่างวันเนาะ ตั้งแต่นะคะไปทำงานนะคะ เชื่อมโยง connecting with family ก็คือการ มีสัมพันธ์นะคะ หรือโต้ตอบอพูดคุยกับครอบครัวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ being with friend หรือการ ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆนะคะ เรียกว่าถ่ายทอดกิจกรรม 1 วันนะคะ ไปทำอะไรบ้างกับใครที่ไหนนะคะ เช่นออกไปทำงานเดินทางออกไปทำงาน แล้วก็ก่อนออกไปก็อาจจะพบปะกับ Family ก็คือครอบครัวของเราเนาะ เสร็จแล้วก็ไปเจอเพื่อนฝูงบ้างนะคะ หรือ or maybe something special is happening หรือว่าจะถ่ายทอดเรื่องราวที่โอ้โอวันที่ 25 กรกฎาคมได้มีบางสิ่งพิเศษได้บังเกิดขึ้นนะคะ It's your wedding day หรือเป็นวันครบรอบการแต่งงาน หรือเป็นวันแต่งงานของคุณเนาะ You have important news to share หรือมีข่าวสำคัญนะคะที่คุณอยากจะแบ่งปันนะคะ or you are having a baby หรือเป็นวันที่คุณตั้งครรภ์นะคะ หรือคลอดบุตรพอดีเลยเนาะ You could show us lockdown in your city ก็คือพูดง่ายๆว่าให้คุณเนี่ยแสดงให้เราเห็นนะคะ โดยที่ระบุชื่อเมือง how your world is opening up ทำยังไงที่แบบเปิดโลกใหม่ของคุณนะคะ or something you're fighting for หรืออะไรบางสิ่งที่คุณกำลังต่อสู้อยู่นะคะ รับมือกับมันอยู่นะคะ Alternatively, you could choose to film someone you find interesting and spend the day capturing their July 25th นะคะ พูดง่ายๆว่าถ้าเราไม่มีเรื่องราวของตัวเองนะคะ ในทางเลือกนะคะ alternative หรือคุณสามารถที่จะเลือกที่จะถ่ายทำนะฮะบันทึกเรื่องราวของใครบางคนที่คุณรู้สึกว่ามันน่าสนใจ แล้วก็เป็นบุคคลที่ใช้เวลาใน1วันคือวันที่ 25 กรกฎาคมที่คุณอยากจะนำมาถ่ายทอดก็ได้นะคะ พวกเรานะ we also like you to show or tell us the answer to these four questions โดยเรื่องราวเหล่านั้นจะต้องตอบคำถาม 4 คำถามดังต่อไปนี้นะคะ จะต้องสะท้อนให้เห็นเนาะ 1. What do you love? คุณรักอะไร What do you fear? คุณกลัวอะไร What would you like to change? คุณต้องการอยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไร Either about the world or your own life หรือเกี่ยวกับโลกใบนี้ คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้อะไรบ้างนะคะ หรือแม้แต่ชีวิตของคุณเองนะคะ or your own life อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตคุณนะคะ What's in your pocket อะไรอยู่ในกระเป๋านะคะ The most important thing is to make it personally ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ จะต้องทำเป็นส่วนตัวนะ คือห้าม copy พูดง่ายๆ Share what matters to you ก็คือแบ่งปันเรื่องราวปัจจัยเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ อันนี้เป็นภาพยนตร์ของคุณเลยนะ This is your film ก็เหมือนกับเป็นอัตชีวประวัติของเรา อยากจะถ่ายทอดให้ผู้คนทั่วโลกได้มองเห็นนะคะว่า เฮ้ย ฉันรักอะไร ฉันเลยถ่ายทอดวันที่ 25 นี้ฉันเกิดอะไรขึ้นในชีวิตประจำวันเรา ฉันรักในการได้ดำเนินชีวิตในวันนี้อย่างไร หรือว่าเรากำลังเผชิญกับความหวาดกลัวเรื่องอะไร แล้วเราอยากจะถ่ายทอดออกมาให้รู้ว่าวันที่ 25 กรกฎาคมเนี้ยมันเป็นวันสำคัญที่เราอยากจะมาแบ่งปันชาวโลกให้รับรู้ว่าเรากลัวอะไรอยู่นะคะ What would you like to change? เราต้องการอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไร ไม่ว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้หรือชีวิตของตัวเราเองเนาะ เอ๊ะเราอยากจะเริ่มต้นใหม่ทำอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมไหมหรือยังไงเป็นต้นนะคะ แล้วก็อะไรอยู่ในกระเป๋า What's in your pocket นะคะ ก็คืออะไรที่เรามีอยู่แล้วในตัวเรานั่นเองนะคะ Submission are opening from July 25th until นะคะ dash August 2nd ก็คือส่งฟิล์มของเราเองก็คือคลิปวิดีโอที่เราถ่ายทำแล้วนะคะ อาจจะตัดต่อเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ได้ตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคมถึงวันที่ 2 สิงหา หลังจากที่ครบกำหนดนะคะ คือหลังวันที่ 2 แล้วนะคะ Team of researcher and editor will review the clips received จะมีทีมนักวิจัยค้นคว้า และบรรณาธิการคอยตรวจสอบเนาะทบทวนคลิปที่พวกเขาได้รับนะคะ ถ้า if your footage is used ถ้าคลิปวิดีโอเราเนาะตอนไหนก็แล้วแต่ได้มีโอกาสได้นำไปใช้ in the final film ก็คือเขาจะรวบรวมเรื่องราวทุกคนที่ส่งคลิปเข้าไปเนาะอาจจะดึงมาเป็นบางฉากบางตอนของเรา ถ้าเราได้รับเลือกนะคะ we will contact you later in the year นี่มันเป็นอะไรที่น่าท้าทาย เราน่าจะร่วมเข้าโปรแกรมนี้นะคะเพื่อนๆจ๋านี่ก็นำข่าวนะคะจาก YouTube นะคะ มาบอกพ่อแม่พี่น้องให้รับฟังเนาะทีนี้ Tip for filming นี่คือเคล็ดลับเนาะ Following a few of these simple tips ให้ทำตามนะคะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ข้างล่างนี้ที่มันง่ายมากเลยนะ จะช่วย will increase นะคะ a likelihood of your work being included in the finished film คือเคล็ดลับที่จะทำให้เราได้มีโอกาสถูกรับเลือกนะ เข้าร่วมกับฟิล์มที่เขาจะมาเผยแพร่คือเขาคัดเลือกจากทุกคลิปทั่วโลกที่เขาสนใจแล้วคิดว่า เออ มันน่าจะ มีประโยชน์เนาะเขาก็จะเอาไปรวมเป็นฟิล์มแบบใหญ่เลยนะคะ ที่ว่ารวบรวมหลายผู้คนยูทูบเบอร์หลายคนเนาะมากลายเป็นฟิล์มนี้เนี่ย มีเคล็ดลับอะไรบ้าง 1 storytelling ก็คือการเล่าเรื่องราว การสร้างฟิล์มนี้เนี่ยเป็นการเล่าเรื่องนะคะ ให้คิดถึงว่า จะ hold the viewer การจะ ดึงดูดเนาะการที่จะหยุดผู้ชมนะ ได้อย่างไร ดึงความสนใจของเขานะ how the viewers attention คือดึงความสนใจกับผู้คนที่เขาเข้ามาดูคลิปเราแล้วแบบ ได้ยังไงกับเรื่องราวที่เราเล่าจนจบนะคะ where you are filming ก็คือสถานที่whether นะไม่ว่า you are filming เกี่ยวกับตัวคุณเอง หรือ someone else หรือคนอื่นนะคะ the more personal and honest the better ก็คือขอให้จริงใจและซื่อสัตย์นะคะ อย่าตุกติกเนาะอย่าแบบ copy หรือลอกเลียนแบบใคร อย่าไปเอาของชาวบ้านมาทำนะคะ hold your shots นะคะ ก็คือ เขาเรียกว่าให้ถือช็อตนะคะ short long เนาะ enough ก็คือความสั้นยาวเนาะ ซีนแต่ละซีนที่เราถ่ายเนาะ ให้มันเพียงพอนะที่จะ establish them in the viewer's mind คือพูดง่ายๆว่ากระชากใจนะ พยายามที่จะ ช็อตก็คือการถ่ายทำให้มันมีความเขาเรียกว่าดึงดูดนั่นแหละ จากการดึงดูดแล้วเนี่ย สร้าง เขาเรียกว่าไปกระชากจิตใจเนาะ establish them in the viewer's mind ทำให้เกิดความประทับใจ avoid lots of panning and zooming พยายามอย่าถ่ายแบบซูมหรือถ่ายแบบแพนกล้องนะคะ It will look messy ก็จะทำให้ดูแบบรกๆนะ ดูไม่เรียบร้อย and it will leave your viewer dizzy ก็จะทำให้ผู้ชมเบื่อหน่ายนะคะ อย่าซูม อย่าแพนกล้องนะคะShoot landscape อันนี้ก็คือเรื่องของ <coughs> ทำเลนะคะ ขออภัย Make sure to shoot in landscape mode นะคะ ให้ถ่ายแนวนอนนะคะ Make sure คือให้มั่นใจนะ อย่าลืมนะคะ ต้องถ่ายกล้องแนวนอน so hold your phone on its side นะคะให้ถ่ายแนวนอนก็คือถ้าใครใช้มือถือสมาร์ทโฟน ก็ต้องวางเป็นแนวนอนนะคะ แล้วค่อยถ่ายวิดีโอนะคะ Length and language นะคะ ก็คือความยาวของคลิปและภาษานะคะ You can submit as much or as little footage as you like and you can record footage in any language ก็คือส่งเป็นภาษาอะไรก็ได้เข้าไปนะคะ เข้าไป submit ไปแข่งขันเนาะ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะพี่น้องจ๋า อันดับต่อมานะคะ นี่คือเทคนิคเนาะ เคล็ดลับเนาะ capture highest quality possible นะคะ ใช้24 fps อันนี้น่าจะเป็นค่าในเรื่องของ ความละเอียดเนาะ คือให้ใช้ความละเอียดภาพเป็น 4K หรือเหนือ 1080p นะคะ อันนี้ความละเอียดภาพเนาะ ถ้าสมมุติว่ากล้องคุณสามารถที่จะอนุญาตได้ไปจนถึงค่านี้ของภาพนะคะ We accept footage shot on any device include mobile phone นะคะ but higher resolution footage will translate better to the finished film นะคะ คือพูดง่ายๆว่าจริงๆเขาก็รับทุกdevice หมายถึงว่าไม่ว่าเราจะใช้มือถือหรือกล้องถ่ายรูปนะคะ รุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ คือเขารับหมดแหละ แต่มันจะเป็นที่ดีมากเลย ถ้าเราสามารถที่จะถ่ายทำคลิปที่เราจะส่งเข้าร่วมนี่ค่ะ ให้มันมีความละเอียดมากที่สุดขนาด 4K over 1080p นะคะ พยายามใช้ความหนาแน่นตรงนี้นะคะ คือความละเอียดของภาพเนาะ คือถ้าเรามีกล้องที่สามารถทำได้ถึงสเปคนี้นะคะ มันก็จะมีโอกาสที่ฟิล์มสุดท้ายที่เขาจะรวบรวมในการสร้างเรื่องราวเนี่ย มันจะถ่ายทอดความละเอียดของภาพนะคะ ได้อย่างดีมากเลยนะคะ Also select 24 fps นะคะก็คือขนาดเฟรมเนาะ ขนาดอัตรานะ อัตราเฟรมนะคะ หรือ 30 fps if that is not an option on your camera or phone ไป setting phone ก่อนนะคะ เป็น 24 fps นะคะ แล้วก็ 30 fps อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ต่อไป get the best sound นี่คือเรื่องเสียงนะคะ It's important that we can hear you properly ก็ทำให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดเลยนะ ให้ความสนใจนะคะ pay attention นะคะ ตั้งใจนะคะเพื่อนๆ to any background คือเสียงรบกวนพื้นหลังนะคะ เสียงประกอบในฉากในคลิปวิดีโอเรานะคะ ให้ระมัดระวังแล้วให้ความสำคัญนะคะ ตั้งใจดีๆนะเพื่อนคะ ถ้าจะถ่ายเนาะ that may interfere คือรบกวนนะ with your recording ซึ่งรบกวนการบันทึกนะคะ If possible ถ้าเป็นไปได้ plug a basic microphone นะคะ ให้ช่วยเสียบหูไมโครโฟนนะคะ into your camera to get the best sound possible นะคะ ก็คือให้เสียบไมค์นั่นเองนะคะ ในการที่เราอาจจะพูดถ่ายทอดนะคะให้มันแบบว่าให้ได้เสียงที่สมบูรณ์แบบที่ดีที่สุดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ no filter ห้ามใส่เลยนะคะ ห้ามใส่เลนฟิลเตอร์เลนกรองแสงนะคะ สติกเกอร์ก็คือพูดง่ายห้ามพวกตกแต่งภาพใดๆนะคะ สติกเกอร์หรือใส่เอฟเฟกก็ห้ามใส่นะคะ We want your raw footage ต้องการแบบดิบๆเลยนะคะ งั้นก็ไม่ต้องใส่เพลง ไม่ต้องใส่ฟุตไอ้สติกเกอร์ sound effect เสียงตบมือเสียงแก้วหล่นใดๆทั้งสิ้นเนาะ โอเคไหมคะ นะโอเคนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ อันนี้คำว่า C film requirement เนาะ นี่ มาหน้าภาษาอังกฤษปึ๊ดเลยนะคะ พี่น้องจ้าอู้ appearance release นะคะ เรามาดูกันเนาะ นี่คือข้อกำหนดนะคะ ถ้าสมมุติเราไม่ได้ถ่ายเรื่องราวของตัวเราเอง ไม่ได้ถ่ายเฉพาะตัวเรานะคะ แต่ฟิล์มที่เราถ่ายเนี่ยไปเกี่ยวข้องคนอื่น เช่น ครอบครัวของตัวเราเพื่อนเรานะคะ หรือแม้แต่บุคคลแปลกหน้าจะต้องเอาเอกสารตัวนี้นะคะ Appearance Release Form นะคะ ให้เขาเซ็นยอมรับนะคะ This is an essential เพราะอะไร ถ้าเขาไม่เซ็นยอมรับ เกิดเขาเอาไปรวบรวมนะคะ เอาส่วนหนึ่งส่วนใดในคลิปของเราเนาะ ไปรวบรวมสร้างเป็นฟิล์มใหญ่นะคะ เป็นฟิล์มที่แบบมาจากทั่วโลกที่แบบเอาส่วนหนึ่งของคลิปของใครก็ตามแต่ที่เข้าร่วมแคมเปญนี้นะคะ เกิดคนที่อยู่ในฉากเขาฟ้องขึ้นมามันก็จะมีปัญหานะคะ This is an essential คือสำคัญมากเลยนะ โดยเฉพาะนะคะ especially นะคะ for anyone who is clearly identifiable talks to camera or can be heard talking อันนี้โดยเฉพาะใครก็ตามที่สามารถที่จะเรียกว่าชี้เฉพาะนะคะ ชี้บ่งได้นะคะว่าเสียงที่คุยนะ คุยกับกล้องนะคะสามารถได้ยินนะว่าเป็นเสียงของเราหรือเสียงของใคร ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าถ่ายเด็กที่ต่ำกว่าอายุ 18 ปีอีกล่ะ อันนี้เนี่ย in the country where they are resident นะซึ่งเด็กคนนั้นอาจจะอาศัยอยู่ที่ประเทศใด ๆ ที่เราไปถ่ายแล้วเด็กอายุต่ำกว่า 18 also นะคะ จะต้องนะคะ legal guardian นะคะ ก็ต้องมีผู้ปกครองเซ็นยินยอมนะคะ ในแบบฟอร์มนี้เช่นกันนะคะ appearance release form เนาะ ซึ่งอันนี้สำคัญมาก this is very important นะคะ อย่าถ่ายเด็กใด ๆ โดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนนะคะ ระวังนะคะทำคลิปนี้นะคะ If you do get permission นะคะ from people to include them in your video ก็คือขออนุญาตบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่ไม่ใช่ตัวเราคนเดียวนะคะ ต้องมีเอกสารให้เขาเซ็นยอมรับเรา ถ้าเราไม่มีเอกสารตัวนี้นะคะทางทีมนะคะ ทางทีมที่ทำฟิล์มใหญ่ที่เขาจะรับเรื่องคลิปวิดีโอเข้าไปคัดเลือกเนี่ย เขาจะไม่พิจารณานะ We will not be able to use it เราก็ไม่สามารถที่จะนำบางส่วนบางตอนในคลิปวิดีโอเราเข้าไปรวมอยู่ในฟิล์มของเขาได้นะคะ หมายเหตุนะคะ note ถ้าคุณ if you are filming a crowd or street scene ก็คือถ้าไปถ่ายฉากฝูงชนฉากถนน ซึ่งผู้คนอาจจะแบบส่วนใหญ่อยู่เป็นภาพพื้นหลัง express permission may not be required อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตนะคะ but rules vary country to country แต่บางประเทศเขาไม่ยอมนะคะ อันนี้ก็ถ้าเราไปถ่ายหมู่ฝูงชนหรือภาพถนนที่มีผู้คนมากมายนะคะ อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าประเทศนั้นมีกฎห้ามไหมนะในเรื่องสิทธิมนุษยชนเนาะ สิทธิส่วนบุคคลพูดง่ายๆถ้าที่ไหนนะคะ where possible is best to be on the safe side ก็พยายามปลอดภัยที่สุดก็อย่าไปถ่ายนะคะ พยายามหรือถ้าจำเป็นต้องถ่ายก็ต้องให้ผู้คนนะคะ เหล่านั้นเซ็นยินยอมเนาะ ทีนี้ how to use appearance release form เขาก็อธิบายต่อนะคะ สถานที่ที่เราถ่ายทำก็ต้องขออนุญาตอีกเช่นกันนะคะ อันนี้คืออ่านคร่าวๆเนาะ It's generally known in many countries นะคะ สถานที่ที่เราจะไปถ่ายทำฉากนู้นฉากนี้นะ เราต้องขออนุญาตเช่นกันนะคะ เรียกว่าจะต้องไม่มีปัญหาเนาะว่าไปละเมิดนะคะ ไม่ได้ขออนุญาตสถานที่ถ่ายทำนั้นนะ ทุกอย่างนะคะนี่ appearance release form นะคะ ทุกอย่างนะ เราต้องมีอนุญาตนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ก็เป็นอะไรที่สรุปคร่าวๆนะคะสำหรับ นี่นะคะ อีกคำเตือนหนึ่งนะคะ อย่าใช้ดนตรีประกอบนะคะ โอเคไหม แล้วก็อย่าถ่ายนะที่มันมียี่ห้อสินค้าหรือว่างานที่เขาแบบ ปกป้องนะคะ อย่างเช่นพวกกระป๋องเบียร์กระป๋องน้ำไอโซดานะคะ โลโก้ เสื้อผ้านะคะ ยี่ห้อสินค้าพูดง่ายๆนะคะ งาน artwork เช่นกันนะ งานประดิษฐ์ต่างๆเนาะ unless นะคะ หรือคุณมีสิทธิ์นะ ได้รับอนุญาตให้ถ่ายทำอย่าใช้ภาพ footage หรือจาก movie จากภาพยนตร์ทีวี วิดีโอบน YouTube ช่องใดๆนะคะ หรือหนังสือนะคะ รวมทั้ง คือพูดง่ายๆคอนเทนต์ในวิดีโอเราต้องไม่ไปเอาของใครมาทำนะคะ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของนะคะ ลิขสิทธิ์เนาะทั้งหนังสือนะคะข้อความ ดนตรีนะคะหรือภาพยนตร์ฟิล์มทีวีรายการทีวีใดๆเนาะอันนี้นี่รวมถึงทุกสิ่งเลยนะคะ ทั้งที่อยู่บน mobile device นะคะ หรือทีวีที่เป็นภาพ background นะคะ แล้วอย่าใช้ดนตรีประกอบนะคะ อันนี้เราไม่เอานะคะ ไม่ต้องใส่ soundtrack นะคะ เป็นภาพดิบๆเลยนะคะ Know how personal information will be collect, used and share นะคะ ข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ you provide to us in appearance นะคะ about the people that film govern นะคะ by this data protection notice อันนี้ก็จะเป็นไปตามกฎนี้นะคะ ว่าทำไมถึงต้องมีใบยินยอมนะคะ เซ็นยินยอม แล้วก็ให้ระมัดระวังนี่เขาเตือนเลยนะคะ โปรดระวังนะคะ แล้วก็อย่าละเมิดกฎนี้นะคะ กฎหมายนะคะสำคัญเลยนะคะ กรุณาใส่ใจนะคะ pay attention เลยนะคะสำหรับ สภาพแวดล้อมในความปลอดภัยของคุณนะคะ มั่นใจนะคะ make sure ขอให้มั่นใจว่าได้ทำตาม คู่มือแนะนำของทางภาครัฐนะคะ รัฐบาลเนาะหรือการเดินทางเนาะในการเดินทางนะคะ แล้วก็ social distancing and face covering ก็คือเรื่องของไวรัสโควิดนะคะ เป็นการป้องกันนะ คุณก็ต้องใส่ face shield นะคะ ใส่ผ้าปิดจมูกนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ที่เรายังจะต้องถ่ายทำแล้วแบบ มีภาพที่แสดงให้เห็นว่าเราก็ให้ความร่วมมือในการที่จะปกป้องตัวเองนะคะ ป้องกันนะคะโรคแพร่ระบาดเนาะการถ่ายทำในวันที่ 25 กรกฎาคมที่ส่งไปเนี่ยสถานการณ์ไวรัสมันยังไม่คลี่คลายนะคะเพราะฉะนั้น อุปกรณ์หรือฉากต่างๆที่จำเป็นเกี่ยวกับการป้องกันตนเองก็จำเป็นนะคะผ้าปิดจมูกเจลล้างมือนะคะเฟสชิลด์นะคะคุณควรจะมีตรงนั้น ในวิดีโอที่คุณถ่ายทำนะคะทั้งถ่ายเห็นตัวเราเองนะคะหรือไปถ่ายบุคคลอื่นนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ฝากนะคะ
แล้วก็นี่นะคะเป็นYouTube นะคะช่อง Life in a Day นะคะที่ มีรายละเอียดนะคะที่ให้ทุกท่านนะคะสามารถเข้าไปรับชมนะคะ ในนี้ก็จะมีเว็บไซต์เนาะ YouTube Original นี้นะคะที่เป็นหน้าให้เรานะคะส่งผลงานเข้าไปนะคะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในLife in the Year นะคะคลิปวิดีโอใหญ่เลยนะคะ ซึ่งเขาจะจัดฉายนะคะผ่าน YouTube เรานี่แหละค่ะ รายละเอียดนะคะเข้าไปดูในช่อง YouTube ช่องนี้นะคะ คุณก็จะได้เข้าใจนะคะว่า ทำไมเขาถึงได้มาจัดแคมเปญตัวนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะคะ ที่สนใจสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ